สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองห้าหกสอง เอ่อผมก็ขอบรรยายเนื้อหาสาระนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ทิฏฐิมานะ การถือตัว เป็นเจ้าของ เรื่องทิฏฐิมานะนี่อันนี้สำคัญมากนะครับ บางทีเราอาจจะไม่เห็น ในอัตตาที่เราถือครองนะฮะ มันเหมือนกับ เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยนะครับ จนเรามองไม่เห็น ในทิฏฐิมานะตนเอง ไอ้ทิฏฐิมานะนี่แหละครับ มันมันเป็นความรู้สึกเงียบๆที่ซ่อนอยู่ภายในนะครับ บางครั้งเราเหมือนกับ เป็นเจ้าของกับตัวตนธาตุขันธ์ของตนเองนะฮะ ไม่กล้าที่จะ ทำ ไม่กล้าที่จะแสดง ไม่กล้าที่จะปลดปล่อย นะครับ การเป็นอิสระเหนืออิสระ ตามธรรมชาติ ที่เป็นจริง มันเหมือนกับว่าชีวิต มันไม่ได้แบก เรื่องราวนะครับ ในความรู้สึกของตนเองทุกขณะมันเป็นอิสระของมันแบบนั้น แต่หากว่าท่านยังไปไม่ถึงที่สุดของมันนั้นน่ะท่านจะมีทิฏฐิมานะที่เป็นตัวขวาง เป็นตัวแบก นะครับ เป็นความรู้สึกเงียบๆ มันเหมือนเป็นสิ่งที่ท้าทายนะฮะ เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องกล้าที่จะปลดปล่อยกล้าที่จะทำการมีอัตตาทิฏฐิมานะถือตัวอวดตนตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก บางทีเรารู้สึก เหมือนว่ามันไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วไอ้สิ่งสิ่งนี้แหละครับที่มันซ่อนเร้นอยู่ใน อยู่ภายในของเรานะฮะ เหมือนกับว่าถ้าหากว่าเอ่อท่านยังไม่เคยปฏิบัติภารกิจ ในสิ่งที่ ท่านไม่เคยทำอ่ะอย่างเอ่อซักผ้า ล้างจานถูบ้าน ขัดห้องน้ำนะฮะ ล้างชักโครกหรือทำงานอะไรก็ได้ที่มันดูว่ามันมัน มันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำอ่ะ เหมือนอย่างเจอคนพิการอย่างเงี้ย นะครับ ข้ามถนน เราเดินเดินอยู่เนี่ยมันมีความรู้สึกอยากจะ เข้าไปช่วยเหลือ อยากจะประคองอยากจะเข็นรถเห็นเขาเข็นรถมาก็อยากจะเข็นรถพาเขาข้ามถนน สิ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับเป็นการลดอัตตาตัวเอง แต่มันเป็นสิ่งที่ยากนะฮะบางทีเราเจอเรื่องราวแบบนี้แล้วหรือพฤติกรรมแบบนี้อย่างให้เราไปขัดห้องน้ำล้างห้องน้ำอย่างเงี้ย บางทีเราเกิดมาก็ไม่เคยทำ นะครับให้ไปซักผ้ารีดผ้า ทำกับข้าวนะฮะ ดูแลสัตว์เลี้ยงซึ่งชีวิตก็ไม่เคยเลี้ยงสัตว์ชีวิตก็ไม่เคยต้องลำบากตากตำต้องทำอะไรมีคนทำให้หมด นะฮะ เหมือนกับเอ่อคุณมีคนขับรถ นะฮะจู่ๆวันหนึ่งคุณบอกให้คนขับรถมานั่งแทนแล้วคุณไปขับรถให้คนขับรถนั่งอะไรแบบนี้ หรือคุณมีคนใช้ที่คอยดูแลงานบ้านนะฮะคุณบอกให้คนใช้นั่งแล้วคุณจัดการเรื่องงานบ้านเอง สิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำได้ยากนะครับแต่ว่ามันเป็นการลดอัตตา ลดทิฏฐิมานะ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะละเอียด นะครับ มันเหมือนกับว่าถ้าหากเราจะหมดสงสัย มันจะต้องหมดสงสัยในเรื่องราวแบบนี้ไปด้วยนะครับว่ามันไม่ได้มีเราเป็นเจ้าของ ธรรมชาติ ไม่ได้เราไม่ได้มีเราเป็นเจ้าของในภารกิจหน้าที่ที่เราต้องทำ ก็เหมือนเราก็แค่ทำ ทำเพื่ออยากดูทำเพื่ออยากรู้เนื้อหาตนเองนะฮะอย่างไปล้างห้องน้ำอย่างเงี้ย ผู้ชายส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะได้จัดการหรอกครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นแม่บ้านนะฮะล้างจานอย่างเงี้ย ซักผ้าถูพื้น นะฮะ หรือไปขุดดินอย่างเงี้ยปลูกต้นไม้นะครับเมื่อก่อนมีคนสวนแต่ตอนนี้บอกให้คนสวนอยู่เฉยๆเดี๋ยวเราปลูกเองทำเอง เห็นคนพิการ อยากข้ามถนนเราก็อยากจะเข้าไปช่วยเหลือ ขับขับรถอยู่จอดรถพาคนพิการข้ามถนน สิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าคุณทำได้เนี่ยมันคุณจะเห็นประจักษ์แจ้งในเนื้อหานะฮะ ตนเองได้ดี นะครับ เจอคนแก่คนเฒ่ามันก็แบบอยากช่วยเหลือ อยากอนุเคราะห์ นะฮะพาจูงมือเดินข้ามถนน มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่บางทีเรื่องอัตตา ทิฏฐิมานะของตนนะครับ มันแอบซ่อนภายในลึกๆมันเหมือนกับวัดความ ความกล้า บ้าบิ่น ผมเองก็แปลกเหมือนกันนะฮะก่อนที่ผมจะมาถึงตรงนี้เนี่ยผมก็เออได้เจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันก็ไม่คิดหรอกเหมือนกับธรรมชาติจัดสรร บททดสอบสุดท้ายของผมผมไปเจอคนพิการอยู่ ขับรถ ขับรถเองด้วยนะคนพิการ มากันสองคนพิการทั้งคู่ฮะ ขับรถมาแล้วก็มีรถเข็นคนละคัน ผมก็จอดรถดู เขาก็จอดรถลงไปจะไปทานอาหารผมก็จะไปทานอาหารไงก็เห็นก็จอดรถ ดูพฤติกรรมของเขาเออดูคนพิการเขาก็แบบ เขาก็ช่วยเหลือตัวเองดีนะไม่ได้ต้องเป็นภาระอะไร ผมเห็นแล้วผมอดรนทนไม่ไหวฮะมันเหมือนกับแบบ ผมอยากจะไปอนุเคราะห์เขานะ ผมก็เข้าไปช่วยเขา เอ่อไปเอารถ วีลแชร์สำหรับเข็นนะ เอาลงมาให้เขา เขาก็เปิดประตูแล้วเบาะเขาก็เลื่อนได้พอเลื่อนออกมาเขาก็นั่งเข้าไปนั่งในรถเลย ผมก็เข็นถามว่าเขาจะไปไหนเขาบอกเขาจะไปทานข้าวข้างล่างผมก็อุ้มเขาไปนะ อุ้มเขาไปขึ้นรถเขาบอกให้ผมอุ้มไปไหม ไม่รู้นึกยังไงนะแต่ผมเวลาตอนที่ผมทำให้กับชายสองคนนั้นน่ะผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นอะไรที่ประหลาดมากเลยผมไม่เคยคิดอยากจะทำเรื่องราวแบบนี้นะ เออพอพอมันทำแล้วมันเห็นความรู้สึกมันเห็นอัตตาแบบชัดเจนมากเลยอ่ะโอ้โห ไอ้มานะทิฏฐิที่เราเคยแบก มันไว้ว่าเป็นเราเนี่ยแหละ พอรู้ว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของแล้วเราปลดปล่อยมันปล่อยความรู้สึก ปล่อยธรรมชาติให้มันเป็นกลับคืนในเรื่องเนื้อหาของมันแบบนั้นมันไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของใคร พอเรารู้สึกได้เสียสละได้อยากทำแล้วรู้สึกมันแบบ มันว่าไปเลยฮะผมรู้สึกตรงนั้นนะผมรู้สึกว่าตัวเองมันแบบมันอัตตาทิฏฐิตรงนี้มันหายวับไปเลยจากความรู้สึกของผมตรงนั้นนะ มันแปลกมากผมก็ไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกันตอนนั้นแต่ก็รู้สึกว่าเออไอ ไอทิฏฐิตรงนี้ที่เรายังมีอยู่มันหมดสลายหายไปเองละตามธรรมชาติมันเหมือนกับธรรมชาติวัดใจ ว่าคุณจะทำไม่ทำอะไรประมาณนั้นแหละ แต่พอผมรู้สึกว่าผมได้ทำแล้วผมโล่งเบามากหายวับไปเลย มันว่าไปเลยความรู้สึกของผม แปลกนะฮะ ไอ้อัตตาทิฏฐิมานะตัวนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ซ่อนเร้นมันเป็นอะไรที่คอยจะวัดกำลังใจเราอยู่ตลอดเวลา หลังจากนั้นนะผมก็รู้สึกตัวผมเองว่ามันมีอะไรแปลกๆเข้ามาวัดกำลังใจอยู่ตลอด แต่มันก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับเพราะว่าผมถือว่าผม ไม่ต้องการชีวิตแล้วไงผมทิ้งชีวิตผมแล้วเพราะงั้นผมก็ทำได้หมดทุกเรื่อง มันเหมือนลดทิฏฐิตัวเองลดมานะตัวเองนะฮะไม่มีผมไปเป็นเจ้าของในเรื่องราวใดๆในธรรมชาติ ผมรู้สึกแบบนั้นนะมันก็เลยแบบคล้ายๆมันคลายมันเรื่องราวตัวเองคลายเรื่องราวในธรรมชาติในขณะตรงนั้นออก มันเหมือนจะเติมเต็มเติมเต็มมันปิ่มมันปริ่มแต่มันก็ยังเอ๊ะมันยังมีมันยังมีรู้มีอะไรอยู่ มันก็แปลกแปลกดี ผมก็เลยอยากจะมาชี้อยากมาสะกิดพวกคุณนะครับในกลุ่มสะเก็ดดาวอ่ะเออ บางทีเนื้อหาเล็กๆน้อยๆนะฮะเหมือนธรรมชาติ รอวัดกำลังใจเนี่ย คุณอย่าปล่อยให้ศรัทธามันขาดหายไปหากมันรู้สึกขึ้นมาในขณะปัจจุบันตรงนั้นที่มีอะไรที่คุณคิดว่า คุณควรจะทำคุณคุณต้องรีบทำนะฮะ เพราะว่าธรรมชาติเขาต้องการวัดกำลัง ใจนะครับว่าคุณเด็ดขาดมั่นคงขนาดไหน การจะหมดสงสัยเนี่ยมันต้องเหมือนวัดกำลังใจกันทุกเรื่องนะฮะ มันต้องฟาดฟันกันทุกอย่าง ไอ้ตรงนี้มันสำคัญจริงๆนะอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่มันเหมือนกับเป็นการถอดถอน ตัวตนนะฮะที่เราเป็นเจ้าของมันอยู่ตรงนั้นน่ะ ก็ลองทำกันดูนะฮะมันอาจจะเป็นประโยชน์ มันอาจจะเป็นประโยชน์มากเลยล่ะ เมื่อคุณถอดถอนตัวตนที่คุณเชื่อว่าคุณเป็นเจ้าของในเรื่องราวทุกอย่างออกไปทีละเล็กทีละน้อยจนประจักษ์แจ้ง เห็นสภาวะความจริงที่เป็นจริงในปัจจุบัน นะครับ ความรู้สึกภายในมันจะพองฟูนะฮะมันจะเบิกบานเริงร่ามาก จะเหมือนกับว่ามันวาร์ปตัวมันเอง กลับไปเป็น สิ่งเดิมแท้ที่มันเป็นที่ไม่ได้มีมันเป็นเจ้าของเรื่องราวอะไรเลย มันอัศจรรย์ตรงนี้แหละครับ ตนตรงที่เรากล้าเผชิญกับความจริง กล้าเผชิญกับศรัทธาตรงหน้าที่ จะมีเรื่องราว เป็นสิ่งที่จะมาวัดกำลังใจนะฮะ เพราะพวกท่านทุกคนนะผมเชื่อว่ามันสามารถจะเดินไปถึงที่สุดได้นะครับ หากมันตัดเรื่องความกังวลใจนะฮะ ตัดเรื่องอัตตาทิฏฐิ มานะ นะครับ ค่อยๆวางค่อยๆทิ้งมัน ค่อยๆดูให้มันประจักษ์แจ้งในเนื้อหาชีวิตตนเองนะผมเชื่อว่า พวกคุณทุกคนสามารถไปสู่ เรื่องราวตนเองแบบอิสระเหนืออิสระหรือหมดสงสัยในธรรมชาติแท้จริงได้ เพราะเนื้อหาสาระที่ผมชี้ที่ผมสะกิดมาตลอดเรื่องราวทั้งหมดนั้นน่ะผมก็ พูดไว้โดยละเอียด ครอบคลุมหมดทุกเกือบทุกอย่างแล้วนะครับผมก็มาไล่ จี้ ไล่ชี้ ไปทีละเรื่องทีละเรื่องเพื่อให้ท่านรู้สึกถอดถอน นะฮะ เรื่องราว ตัวตนของตนเองออก มันต้องทิ้งให้หมดนะครับมันต้องไม่มีเรื่องราวอะไรที่คุณเป็นเจ้าของ นะฮะโดยเฉพาะอัตตาทิฏฐิมานะตัวนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ถอดถอนยากนะ มันเป็นอะไรที่ ทำได้ยาก เพราะทุกครั้งคุณจะเชื่อคุณจะหลงว่าคุณ เป็นเจ้าของ คุณเป็นใหญ่ คุณมีลูกน้องคุณมีบริวาร นะฮะคุณมีลูกจ้าง คุณไม่ทำคุณให้เขาทำดีกว่า แต่หากคุณลดอัตราตรงนั้นแล้วคุณลองทำดูนะครับคุณจะเห็นธรรมชาติเดิมแท้ ว่าแท้จริงแล้วคุณก็ได้ได้แต่ทำไปแบบนั้นแหละคุณก็รู้สึกว่าเออได้ทำอะ ทำไปมันก็ได้เห็นอารมณ์ความคิดได้เห็นอัตตาในการถอดถอน ตัวเองนะฮะที่เราเคยแบก เคยยึดมั่นถือครอง ในอัตตาตัวเองนะครับว่าตัวเองวิเศษกว่าคนอื่นยิ่งใหญ่กว่าคนอื่น มีค่ามากกว่าคนอื่น จริงๆแล้วทุกชีวิตมีค่าเสมอกันหมดแหละครับ ไม่มีใครยิ่งใหญ่ไปกว่าใครหรอก หากยิ่งใหญ่จริงๆแล้วนั่นคือท่านต้องทิ้งทุกเรื่องราวนะครับ กลับไปสู่เรื่องราวเดิมแท้ที่ท่านเป็นอิสระอยู่เหนืออิสระนั่นแหละคือหมดสงสัยในธรรมชาติให้ได้ตรงนั้นแหละครับคือความยิ่งใหญ่ ที่ทุกชีวิต จะต้องเดินไปให้สุดเส้นทางก็คือเนื้อหาตรงนี้นะฮะอันนี้แหละยิ่งใหญ่สูงสุด นอกนั้นแล้วมันไม่ได้ความไม่ได้มีความยิ่งใหญ่ไม่ได้มีความสง่าสวยงามไม่ได้มีเรื่องราวอะไรที่ท่านจะต้อง เก็บสะสมหรอก นะครับเรื่องราวสูงสุดจริงๆแล้วก็คือเรื่องราวที่ท่านเข้าใจในปัจจุบัน ตนเองเห็นธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติ อยู่แบบอิสระเหนืออิสระนะครับการเป็นอิสระเหนืออิสระนั้นมันไม่ได้ปรุงแต่งในทุกขณะที่มันเป็นหรอก นะฮะ มันอัศจรรย์ผมเองผมก็รู้สึกมันประหลาดมากทุกวันนี้ก็ผมประหลาด กับตัวผมเอง ว่าเมื่อก่อน ยังไม่เป็น มันรู้สึกมันแบกอะไรไปสารพัดอย่างพอมันเป็นแล้วมันเหมือนกับว่ามันหลุดเป็น มันอยู่กับโลกแบบ สวยงามนะฮะ เพราะมันไม่ได้แบกอะไรมันไม่ได้สนใจอะไรมันไม่ได้ปรุงอะไร มันเหมือน มันไม่ได้มีตัณหาความอยากอะไร นะฮะมันสิ้นสุด สิ้นสุดตัวมันเองนะมันไม่ได้ปรุงไม่ได้ไม่ต้องบันทึกไม่ต้องเขียนต่อ มันก็แค่อยู่ดำรงอยู่ไปตามธรรมชาติความเป็นจริงที่มันเป็นอยู่แบบนั้น นะฮะเราเข้าใจมาแล้วมันเป็นแบบนี้ เราก็เลยอยู่มันแบบ เป็นอิสระแบบนั้น ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ก็เลยคิดว่าเรื่องราวนะฮะ ที่ผมพยายาม ชี้ให้พวกท่านทุกท่านในกลุ่มสเก็ตดาวนั้นนะเรื่องทิฏฐิมานะ อัตตาการถือครองตัวตนนะครับ ว่ายังเป็นเราอยู่ หากเราไม่สละเราไม่ทิ้งเราไม่วาง มันก็ยัง ผูกรัดเราไว้นะฮะ ให้เราหลงให้เราเชื่อ ว่ายังมีเราเป็นเจ้าของ ในเรื่องราวทุกอย่าง ความจริงทุกอย่าง ในปัจจุบันตรงหน้านะครับ หากว่าท่านเห็น และท่านได้เข้าถึงตัวอิสระที่เป็นอิสระแท้จริงนะครับ ความรู้สึกที่ท่านรู้สึกอยู่นั่นแหละ มันสิ่งเดิมแท้มันไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของใคร เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของใครมันก็ไม่ได้มีตัวตนอัตตา เราเป็นเจ้าของตัวตนอัตตาตรงนั้น มันเหมือนท่านก็ต้องถอดถอนทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนของตัวเองนะครับวางมันไว้ทิ้งมันไว้แบบนั้น แล้วก็ทำหน้าที่ โดยเฉพาะหน้าที่ที่มันทำได้ยากนะฮะหากท่านจะต้องลองทำท่านก็ต้องทำ ท่านอย่าปล่อย อย่าทิ้งนะฮะข้ามเรื่องราวเล็กๆน้อยๆแล้วเหล่านี้มันต้องเหมือนกับต้องฝึก มันต้องฝึกกำลังใจนะครับ คุณดูสมัย เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้วครับศาสดาเห็นไหม ก็ครูนี่แหละ ท่านก็มีชีวิตที่ยิ่งใหญ่จะตายก่อนที่จะออกมาแสวงหา ธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติอยู่เหนืออิสระ หมดสงสัยในธรรม ท่านมีชีวิต เป็นผู้ครองเรือนนะท่านก็แสนจะสบายทำไมท่านถึง ไม่พอใจ เพราะความมีมันมันไม่รู้จักพอหรอกครับมันก็มีอยู่แบบนั้นน่ะ พอมันหมดแล้วใจมันหาย หมดแล้วใจไม่ดี เห็นไหมฮะมันไม่เสถียร แต่การเข้าถึงธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติความจริงน่ะเป็นอิสระหนูอยู่เหนือธรรมชาตินั้นน่ะมันเสถียรนะครับ มันไม่ได้แบกเรื่องราวในธรรมชาติความจริง ท่านหนีออกมานะฮะไม่มีอะไรหรอกครับท่านทิ้งหมดเหลือแค่เสื้อผ้าชุดเดียวคิดดู อยู่แบบนั้นน่ะหกปีทรมานตัวเองก็อยู่ในชุดเครื่องแบบ คนอยู่ป่าเดินดินกินนอนใต้ต้นไม้อะครับมันจะมีความสวยงามสง่างามตรงไหน เห็นไหมฮะ นี่คือการลดอัตตาลดทิฏฐิมานะตนเอง นะครับ หกปีทรมานตัวเองมันก็ไม่ประสบความสำเร็จพอเลิกทรมานตัวเองมาดูสัจธรรมความจริงของธรรมชาติ นะฮะ พอเข้าใจความจริงธรรมชาติว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของ ธรรมชาติก็เป็นธรรมชาติที่เป็นเราก็เป็นธรรมชาติที่เราเป็นอยู่แล้วมันมีความเติมเต็มอิ่มเอิบตัวมันเอง ทิฏฐิมานะที่เคยแบกที่เคยถือครอง ไว้ ที่เคยเข้าใจว่าจะทำให้สำเร็จลุล่วงในภารกิจ หกปีที่ทรมานอยู่มันก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะยังเชื่อว่าการทรมานในอัตตาธาตุขันธ์นั้นจะสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่พอเลิกทรมานปุ๊บมันเหมือนว่าอัตตาทุกอย่างมันทิ้งขาดหายไปแล้ว เหลือแต่ความรู้สึก ที่รู้สึกธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติแบบนั้น มันถอดถอนวางอัตตาทิ้งนะฮะทิฏฐิทิ้ง วางรู้ทุกอย่างที่เคยเข้าใจ เพราะรู้อย่างไรมันก็ยังเป็นธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติที่มันรู้แบบนั้น พอมันไม่ได้ต้องการรู้มันเติมเต็มตัวมันเองมันทิ้งรู้ได้มันก็เลย หมดในรู้ตรงนั้นนะครับพอหมดรู้แล้วมันก็เหมือน ได้กลับคืนสู่ความจริงว่าธรรมชาติแท้จริงก็เป็นธรรมชาติที่เป็นอยู่ เราแท้จริงก็เป็นสิ่งที่เป็นอยู่แล้ว นะครับเป็นอิสระโนอิสระไม่ได้ถือครองในธรรมชาติ แต่เราพึ่งพาอาศัยธรรมชาติ เพื่อความเป็นอยู่ ในสังขารธาตุขันธ์ แต่พอประจักษ์แจ้งถึงเนื้อหาของธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติมันทิ้งตัวมันเองแล้วก็ ประสบความสำเร็จนะฮะไม่มี ใครเป็นเจ้าของใครต่างฝ่ายก็อิสระเหนืออิสระเป็นแบบนั้น ขนาดเป็นถึง ขนาดนั้นคุณคิดดูดิใช้ชีวิตอยู่ เดิน เดินดินกินนอนอยู่ใต้ต้นไม้อะคุณคิดว่าจะมีเสื้อผ้าอาภรณ์สวยงามสง่างามไหม เขาก็ต้องไปเก็บเศษผ้า นะฮะไปเก็บ เศษผ้าไปเก็บจากไหนก็ไปเก็บจากป่าช้ามั่งเก็บจากหลุมศพ ไปเอาเสื้อผ้าจากศพนะฮะ เอามาซักมาล้างมาขยำมาเย็บมามาย้อมดูเนี่ยฮะ มันเหมือนกับว่าพอเข้าใจความจริงของธรรมชาติแล้ว มันก็อยู่แบบธรรมชาติแบบนั้นมันไม่ได้ต้องการ อะไรที่วิเศษไม่ได้ต้องการอะไร ที่เลิศเลอหรอกครับ มันก็แค่อยากหาอะไรมานุ่งห่มไม่ให้มันอุจจาตานะฮะไม่ให้มัน ทรมานในสังขารธาตุขันธ์ ก็อยู่แบบนั้นใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นสี่สิบห้าปีนะฮะ ทั้งๆก่อนหน้านี้ ก็มีชีวิต แบบสวยงามมีครบทุกเรื่องราวนะฮะทรัพย์สมบัติทุกอย่างแต่ก็ไม่ได้สนใจมาอยู่แบบนี้เป็นอิสระแบบนี้มันยิ่งใหญ่ เพราะการค้นหาตนเองได้ค้นหาตนเองเจอแล้วพบทางสว่างแล้ว นะครับ หมดสงสัยในธรรมชาติแท้จริงแล้วมันไม่ได้มีสุขมีทุกข์ไม่ได้มีลาภสักการะไม่ได้มีทรัพย์สมบัติเงินทอง ไม่ได้มีตัวตนธาตุขันธ์อะไร ที่จะต้องมานั่งแบกกับมันอีก ก็แค่ดำรงอยู่ ไปตามหน้าที่นะครับแค่นั้นเองเห็นไหมฮะ การทิ้งมานะทิฏฐิตนเอง ในเนื้อหาชีวิตที่เคยถือครองเอาไว้อะมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน พวกคุณทำได้คุณก็จะประสบความสำเร็จเข้าไปสู่เรื่องราวตนเองนะฮะแบบที่ผมชี้แบบที่ผมสะกิด มันเหมือนกับว่าจะเป็นรอยเชื่อมต่อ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 เป็นจิ๊กซอว์นะฮะหากคุณฟังเรื่องราวที่ผมคอยชี้คอยสะกิดในแต่ละเรื่องแล้วคุณพยายาม คิดแบบเอาเป็นเอาตายนะฮะหยั่งลงไปให้ได้เอาตัวคุณเองความรู้สึกของคุณนั่นแหละหยั่งลงไปดูก็อยู่กับมันรู้กับมันดูกับมันแบบนั้น ความรู้สึกของคุณในขณะนี้ย้อนได้ย้อนกลับไปดูความรู้สึกแรกเกิดในขณะจิตเดียวนั่นนะคุณจะประจักษ์แจ้งว่าคุณไม่เคยเป็นเจ้าของอะไร ในอัตตาทิฏฐิมานะแรกเกิดมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นไม่เคยมีไม่เคยปรากฏ ขณะจิตเดียวเนี่ยมันวาร์ปไม่ได้คุณวาร์ปดูวาร์ปไปวาร์ปมาดูแบบนั้น มันประจักษ์แจ้งมันหมดสงสัยแบบง่ายๆนะพวกคุณอาจจะหมดสงสัยเลยก็ได้นะครับเป็นอิสระไปเลยก็ได้ของแบบนี้ผมบอกแล้วมันไม่มีรอบมีระยะ แล้วแต่ว่าใครนะครับ จะเอาเป็นเอาตายกับมันจริงๆกับเรื่องราวเนื้อหาตนเองแบบนี้ ก็มีทาง นะฮะที่จะประสบความสำเร็จได้เร็ว ไปได้แบบสง่างามสวยงาม เอาละครับวันนี้ผมก็ขอ ยุติเนื้อหา สาระ นะครับเรื่องทิฏฐิมานะอัตตาการถือครองตัวตน ว่าเราเป็นเจ้าของมันอยู่ตรงนี้คุณต้องพยายาม ทำให้มันประจักษ์แจ้งนะครับศรัทธาเกิดเมื่อไหร่คุณต้องฟาดฟันลงไปเล่นเลย คุณจะได้เห็น ว่า ไอ้อัตตา มานะทิฏฐิทั้งหลาย มันเป็นยังไงนะฮะ ไอ้การบรรยายตรงนี้มันก็ยังเป็นภาษา แต่เวลาคุณเป็นจริงๆแล้วมันไม่ได้มีภาษาคุณลงคุกลงไปเล่นกับมันปุ๊บคุณจะประจักษ์แจ้งเห็นธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติโดยไม่ต้องพึ่งพาอาศัยภาษา แล้วคุณจะประจักษ์แจ้งเป็นธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติเดิมแท้ที่คุณเคยเป็นอยู่แล้วนะครับ เอาละครับโชคดีครับสวัสดี